สวัสดีครับ วันนี้จะได้บรรยายเกี่ยวกับ บทบาทการเผยแผ่ธรรม ของหลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน ในตอนที่ว่าด้วย ธุดงค์ ธุดงค์คือข้อปฏิบัติที่เข้มงวดเป็นพิเศษ เพื่อความขัดเกลากิเลสอย่างยิ่ง พระพุทธเจ้าไม่ได้ทรงบังคับให้ภิกษุถือปฏิบัติ ใครจะปฏิบัติหรือไม่ก็ได้ ธุดงค์ มีด้วยกันสิบสามข้อ ซึ่งประมวลรวมเป็นหมวดได้สามหมวด ดังนี้ หมวดที่หนึ่งเกี่ยวกับจีวร ประกอบไปด้วย การถือผ้าบังสุกุลเป็นวัตร การถือผ้าสามผืน ได้แก่ไตรจีวรเป็นวัตร หมวดที่สองเกี่ยวกับบิณฑบาต ได้แก่การถือบิณฑบาตเป็นวัตร การถือเอาบิณฑบาต ตามลำดับบ้านเป็นวัตร การถือการฉันในอาสนะเดียวเป็นวัตร การถือการฉันในบาตรเป็นวัตร การถือการห้ามภัตที่ถวายภายหลังเป็นวัตร และหมวดที่สามเกี่ยวกับเสนาสนะ ที่อยู่อาศัย ประกอบไปด้วย การถือการอยู่ป่าเป็นวัตร คือจะอยู่ได้เฉพาะ ในป่าเท่านั้น จะไม่อยู่ในหมู่บ้านเลย เพื่อไม่ให้ความพลุกพล่าน วุ่นวายของเมืองเข้ามารบกวนการปฏิบัติ หรือเพื่อป้องกันการพอกพูนของกิเลส การถือการอยู่โคนไม้เป็นวัตร การถือการอยู่กลางแจ้งเป็นวัตร การถือการอยู่ในป่าช้าเป็นวัตร การถือการอยู่ในเสนาสนะ ที่เขาจัดไว้ให้เป็นวัตร และการถือการนั่งเป็นวัตร คือจะงดเว้นอิริยาบถนอน จะอยู่ในสามอิริยาบถเท่านั้น คือเยืน ยืน เดิน นั่ง จะไม่เอนตัวลงให้หลังสัมผัสพื้นเลย ถ้าง่วงมาก ก็จะใช้การนั่งหลับเท่านั้น เพื่อไม่ให้เพลิดเพลินในการนอน หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน เมื่อได้มีการตรวจสอบเกี่ยวกับธุดงค์ทั้งสิบสามข้อแล้ว หลวงปู่ท่านมีความชำนาญ หรือมีความถนัด ในธุดงค์ข้อที่ว่าด้วย การถือการอยู่ป่าเป็นวัตร ที่เรียกว่าอารัญญิกะที่เรียกว่าอารัญญิกังคะ อารัญญิกังคะ การถือการอยู่ป่าเป็นวัตร หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน ท่านเดินธุดงค์เข้าไปในป่าต่างๆ ของประเทศกัมพูชา ท่านเดินไปทั่วทุกหนทุกแห่งของประเทศกัมพูชา พบกับครูบาอาจารย์ นักบวช นักแสวงบุญที่มุ่งบำเพ็ญเพียรทางธรรม รวมทั้งฤาษีชีไพร ในพนมตาแบง และในป่าดงดิบ ที่เต็มไปด้วยอันตราย เช่นป่าปะเลยสะอาก นอกจากจะมีสัตว์ร้าย เช่น เสือ ช้าง หมี แล้วก็ยังมี ลังเวกกองเวียว ที่เป็นสิ่งเร้นลับ น่าอัศจรรย์ ชาวป่าหรือผู้คนเดินข้ามป่าแห่งนี้กลัวยิ่งนัก ว่ากันว่า ในระหว่างเดินทางในป่าแห่งนี้ จะมีเสียง ลังเวกกองเวียวนี่แหละ เรียกชื่อผู้ที่กำลังเดินอยู่ ท่านห้ามไม่ให้ส่งเสียงขานรับ หรือตะโกนตอบ ถ้าหากว่าขานรับแล้วปรากฏว่านอนตายทุกราย ชาวบ้านป่าผู้มีประสบการณ์อันนี้เป็นอย่างดี จึงกำชับกันให้ระมัดระวัง ในการเดินข้ามป่าเปรยสะอาก ในส่วนของที่ดงสิบสาม ซึ่งพิจารณาแล้วก็พบว่าหลวงปู่ท่านมีความเชี่ยวชาญ มีวสี ในการปฏิบัติธุดงค์ข้อ การถือการอยู่ป่าเป็นวัตรที่เรียกว่า อารัญญิกังคะ ในตอนที่พบกับสามเณร บุญนาคโคโส สามเณรบุญนาคโคโส ท่านก็ เดินธุดงค์ท่องกรรมฐานได้พบกัน สามเณรบุญนาคได้ถามปู่ว่าปู่ชื่ออะไร หลวงปู่สวงก็ตอบว่าชื่อพระ ท่านจะไปที่ไหน ไปทั่วจักรวาล ก็ขอจบการบรรยายในส่วนบทบาทการเผยแผ่ธรรม ของหลวงปู่สวง เทวดาเล่นดิน ในตอนที่ว่าด้วยธุดงค์แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ